นี่เราอยู่ในเกม Carisis Action FPS อีกแล้วนะคะ นี่เป็น part ที่ 2 ของเกม Carisis Action เราเข้าเกมกันเลย ความจริงเราแหละ แต่ว่าลบมาเล่นใหม่อีกที Let's go. What? เออ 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 ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะ ไปเถอะ ไปไปไป เอา เออ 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 รู้แล้ว ไปแล้ว ไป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  ก็อยากจะเล่นโหมดอะไรก็ได้ แต่ว่าขอแค่มีพี่ชายกับน้องชายมาเล่นด้วยนะคะ แต่ว่าเราเล่นโหมดเดี่ยวไปก่อนละกัน สนามฝึกไม่เอาหรอก เราเอา เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึงค่ะ ขอเวลาแป๊บนึงนะคะ โอเค มาเล่นกันต่อเลยนะคะ ไป เราเล่นโหมดเดี่ยวนะคะ แต่เล่นกากนิดนึงนะ ไม่นิดนึงหรอกค่ะ เยอะเลย อันนี้เราเป็นผู้ต่อต้านนะคะ ไปเลย ถามว่าเป็นผู้หญิงเราเล่นเกมแบบผู้ชายเป็นด้วยเหรอ ไม่หรอกค่ะ มีคนแนะนำให้เล่นนะคะ ใครบางคนเขาบอกว่าเล่นเกมแบบผู้ชายจะได้มีความแข็งแกร่ง ถุย อันนี้หมาบอกมา มีกระสุน 60 นัด อุ๊ย ตายจนได้ โอเค อย่างน้อยเราก็เซียน เซียนตรงไหนวะ <laughs> เราเป็นทีมต่อต้าน ไปดีกว่า
Double kill.
โอเค อีเพื่อนเรานำทางนะคะ อ๋อ นี่จุดเกิดมันเหรอ เพิ่งรู้นะเนี่ย เดี๋ยวนะ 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 ไปไป เอาไอ้เหี้ยไม่รู้ ก็เล่นไง ตาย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  อะไรนะ เออพระเจ้า
ลัคกี้มีอุด้ง ความใส่ใจระดับญี่ปุ่น
กดดิ
อ่ะกดเหรอ What the hell? ให้ลุ้นนับนะ
ใครฆ่าใครเนี่ย
อ๋อผ้า ตัว เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่ดิ จบ